ผมไม่อยากจะกำหนด limit ของตัวเอง ดังนั้นผมจะ set goal เป็นลำดับ พอมันผ่าน goal ที่ 2 ผ่าน goal ที่ 3 ผ่าน goal ที่ 4 เป้าหมายมันก็จะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วครับ เราจะไปได้ถึงตรงไหนเนี่ยมันคือ challenge ของเรา และเป็นความสนุกที่เราได้เดินตามเกมตรงนี้มากกว่า สวัสดีครับ ผมนายนะครับ ปัจจุบันครับเป็นผู้ประกอบการครับ บริษัท ATTRA Inter Group จำกัดครับ ATTRA ครับเราเป็น Creative Innovation Company ที่เข้าไปออกแบบนวัตกรรมครับเพื่อตอบโจทย์การแก้ปัญหาให้กับองค์กร ทั้งระดับ Corporate SME แล้วก็ Startup โดยที่เรามีความเชี่ยวชาญครับในการ Consult Design แล้วก็ Sourcing งานประเภทซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ แล้วก็ IoT เรานำเทคโนโลยีเหล่านี้ครับมาตอบโจทย์ในปัญหาที่ลูกค้ามี รวมถึงเราก็มี Product หรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเราเอง ยกตัวอย่างครับ 1 คือ ATTRA Card ATTRA Card เป็นแพลตฟอร์มแลกนามบัตรและจัดเก็บข้อมูลนามบัตรเพื่อให้สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ต่อยอดได้ แทนที่เราจะลืมนามบัตรหรือหานามบัตรไม่เจอทุกอย่างมันจะอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลหมดละ 2 ครับคือ Nova ครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับปกติครับเราติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเราจะติดตั้งแค่แผงอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุม และส่งค่าต่างๆ มาใช้ไฟที่บ้านเรา แต่ตัวเนี้ยที่เราทำนะครับมีความอัจฉริยะที่ทำให้มันสามารถส่งค่าต่างๆ ทั้งการใช้ไฟการผลิตพลังงานไฟฟ้า รวมถึงอายุที่มันจะเสียของตัวแผงโซลาร์เซลล์และของตัวอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องได้ และอย่างที่ 3 ครับคือ attraction เป็นหุ่นยนต์ครับหรือ robotic สำหรับการโลจิสติกมันเหมาะกับพื้นที่ที่ใช้ระยะทางจำนวนมาก เช่น ตึกสูงๆที่จำเป็นจะต้องรับของจากจุดหนึ่งชั้นล่างขึ้นไปส่งชั้นบน ในระยะทางเนี่ยครับเราสามารถลดจำนวนคนที่จะมาทำตรงส่วนนี้ได้ โดยใช้ตัว automation หรือตัวหุ่นยนต์มาเป็นส่วนประกอบครับ ATTRA นี่มันเกิดมาจากการที่ตัวผมเองครับ ผมต้องการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสร้างความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งมันไม่ได้จำกัดเพียงแค่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่มันคือการที่เราสามารถต่อยอดไปในสิ่งที่เราอยากทำอื่นๆได้ 1 2 3 4ผมได้มีโอกาสลองทำสิ่งต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทั้งในมหาวิทยาลัย กิจกรรมนอกมหาวิทยาลัยได้มีโอกาสเข้าไปฝึกงานทั้งบริษัทสตาร์ทอัพบริษัท SME หรือแม้แต่บริษัท corporate ใหญ่ๆ ได้แข่งขันงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น hackathon งานแข่งขันนวัตกรรมของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือว่าหน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้อง และช่วงนั้นผมได้มีโอกาสไปออกรายการทีวี ชื่อรายการว่า Win Win War Thailand ของทาง C ASEAN ครับ ไปทำเกี่ยวเรื่องของระบบฆ่าเชื้อด้วยตัว UVC แล้วตอนนั้นได้มีโอกาสไปนำเสนอให้กับผู้บริหารของทางฝั่ง SCG ฟัง เขาก็อยากจะสนับสนุน แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วลองหยิบยื่นโอกาสในการให้เราเข้ามาร่วม implement project กับทาง SCG ก็เลยได้ SCG เป็นลูกค้าคนแรกของเราครับ ตอนนั้นผมก็กำลังเรียนอยู่ช่วงปี 2 ขึ้นปี 3 ใช่ไหมครับ ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันแบ่งเวลายังไง ช่วงเวลาเรียนผมก็เข้าไปเรียน แต่พอเรียนเสร็จก็ต้องไปทำงาน หรือบางช่วงที่เรียนอยู่แล้วงานมันเข้ามา เราก็จัด priority ให้ตัวงานนะครับมันอยู่อันบน ซึ่งผมอาจจะไม่ได้บอกนะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้อง หรือมันคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ผมมองว่าในตัวเลือกของผมเนี่ยทางเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผม ไม่ว่าผมจะได้นอนน้อยทำงานหนัก หรือว่าเรียนแล้วได้เกรดที่ค่อนข้างจะไม่ดีแต่ว่ามันแลกมากับคุณค่าอะไรบางอย่างที่ผมมองว่ามันมีคุณค่ามากกว่าสิ่งเหล่านั้น หลายๆคนก็อยากจะทำธุรกิจครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ตรงนี้ครับมันเป็นประเด็นที่ว่าหลายๆคนไม่เริ่มทำมาตั้งแต่แรกเพราะกลัวที่จะผิดพลาด พอกลัวที่จะผิดพลาดนะครับ มันก็จะมีเหตุผลมากมายใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรายังไม่พร้อม วันนี้ผมอายุ 20 ผมอาจจะมีภาระที่สำคัญแน่ๆเลยคือการเรียน ทำยังไงให้เรียนดีที่สุดเพื่อตามความคาดหวังของครอบครัวสิ่งเหล่านี้ก็เป็นภาระ สุดท้ายมันก็จะกลับมาลูปเดิมที่ว่าเรายังไม่พร้อม แล้วสุดท้ายผมก็ขอถามกลับไปว่า แล้วเมื่อไหร่จะพร้อม ถ้าเรายังไม่ลงมือทำหรือเริ่มเลย จากการที่ผมได้มีโอกาสทำธุรกิจนะครับ มาระยะเวลาเกือบจะ 2 ปีแล้ว ก็มีการเติบโตจากวันแรกที่มีผมเพียงแค่ 1 คน กลายเป็นมีทีมงาน 2 คน ทีมงาน 5 คน ทีมงาน 10 คน ปัจจุบัน ATTRA ครับ เรามีทีมงานมากกว่า 50 คน ที่มีความสามารถและเชี่ยวชาญในหลากหลายแขนงในหลากหลายด้าน ก็ได้เจอจากทั้งพวกงานแข่ง งาน networking connection ที่มาจาก Ecosystem เหล่านี้ครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การทำงานของเราเป็นรูปแบบของไฮบริด มีทั้งทำงานออนไลน์ ทำงาน onsite มีการทำงานที่แลบรวมไปถึงครับ เรามียอดขายปัจจุบันเนี่ยในระยะเวลาไม่ถึง 2 ปี จากเงินลงทุนแค่ไม่กี่พันบาท กลายเป็นรายได้ประมาณหลัก 10 ล้านบาท อันนี้ก็ถือว่าเป็น goal ที่ทำให้สำเร็จ แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็ตั้งความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่อยากจะกำหนด limit ของตัวเอง ว่าผมทำได้ถึงแค่ตรงนี้หรือแค่ตรงนั้น ผมอาจจะไปได้มากกว่านั้นก็ได้ ผมไม่มีทางรู้ ดังนั้นผมจะ set goal เป็นลำดับครับว่าเฮ้ยวันนี้ผมตั้ง goal ว่าปีนี้ผมต้องทำอย่างนี้ให้ได้พอผมทำได้แล้ว ต่อมาพอมันผ่าน goal ที่ 2 ผ่าน goal ที่ 3 ผ่าน goal ที่ 4 เป้าหมายมันก็จะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายแล้วครับเราจะไปได้ถึงตรงไหนเนี่ยมันคือ challenge ของเรา และเป็นความสนุกที่เราได้เดินตามเกมตรงนี้มากกว่า ไม่ว่ามันจะดีหรือจะร้ายครับ สุดท้ายผมเป็นคนเลือก ผมยอมผิดพลาดด้วยตัวผมเองดีกว่าผมผิดพลาดเพราะคนอื่นเลือกให้ผม